โอเค วันนี้ก็กลับมากับเกม zooba นะครับผม ตอนนี้ผมก็เล่นไป สักพักนึงแล้วเนาะ เวลตัวละครก็อัพเยอะละ มีหลายตัวละให้เลือก นะมีหมาจิ้งจอกเวล7กอริลลาเวล8นะกิ้งก่าเวล8แพนด้า เดี๋ยวจะบอก skill ของแต่ละตัวนะ ถ้าเป็น ฉลามมันก็จะพุ่งไปข้างหน้านะ แล้วก็กัดตัวที่อยู่ข้างหน้า แต่ถ้าว่ายน้ำมันจะเร็วขึ้น ส่วนยีราฟนะ skill ของมันก็คือ มันจะยืดคอไปข้างบนมันทำให้เห็นมุมมองไกลขึ้น ส่วนแพนด้านี่จะเป็น กินหญ้า ถ้าใน map มันจะมีหญ้านะครับ ถ้าเราอยู่ในหญ้าแล้วเรากดกินหญ้าตรงนั้นมันจะหายไป แต่เลือดของแพนด้ามันจะเพิ่มขึ้น แล้วก็ส่วนกิ้งก่านี่จะหายตัวได้ แล้วก็ตอนเก็บของเนี่ยพอเราเดินไปหันหน้าไปทางของ มันจะเอาลิ้นไปดึงสิ่งของมาให้เรา อันนี้เป็นกอริลลาเนาะ กอริลลานี่จะเป็นทุบ มันจะทุบ ตัวดีมากเลยเพราะมัน ใช้ item ไปแล้วก็ใช้ skill ของมันจะฆ่าง่ายมาก ส่วนอันนี้ก็เป็นพุ่งเนาะ แล้วก็เก็บไว้อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นกิ้งก่ากัน โอเค แล้วอีกอย่างเกมนี้คือถ้ายิ่งเวลเยอะตัวมันก็จะยิ่งถึกขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเราเจอเวลเยอะๆเราก็สู้แทบจะไม่ได้เลยนะ อีกอย่างตอน เล่นไปนานๆมันเงินมันจะหายากมากเลย แล้วเราจะเอาเงินมาอัพเกรดตัวละครยากมากเลย ตันตันตันขอเอาของก่อนนะ สู้ใครไม่ไหวเลย เนี่ยนะนกสามารถบินขึ้นไปบนฟ้าแล้วโดดลงมา โอ้โหจะตาย แรงมากแรงมาก อันเนี้ยนกมันจะมาฆ่าเราแล้ว เห็นเป้าบนหัวไหมครับ ถ้ามีเป้าบนหัว นกมันจะบินมา ฉกเราได้ โอ้โห มันบินอีกแล้ว มันบินอีกแล้ว เราต้องไปหาฆ่าบอทก่อนเอาเลือดเงินเราสู้ใครไม่ได้แน่เลย อ้ายมันมาอีกแล้ว ตาย <laughs> อะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวสักเกมแล้วกัน เกมนี้ ไม่ได้เล่นเลย โอเคขออีกสักเกมอีกสักเกม โอเค play game ไปเลย เมื่อกี้มัวแต่พูดนะไม่ได้ดูเลย เราไม่มีของเลยนะเมื่อกี้ โอเค มาก็ได้ของมาคือ ถ้าเราอันนี้มันพวกนี้มันจะเป็นบอทนะ ถ้าเราฆ่าบอทได้เราจะได้ของที่บอทใช้อยู่แล้วก็จะได้ยามัน โอเคนี่ธนูสิ่งนี้นะ โอ้โห อย่างว่าวเลย เดี๋ยวรออาวุธกันนะครับ โอเคกดเอายามา มีตัวมา เสือโหเวล10นี้เราสู้ยากมาก โหน่าจะตายกัน ยาเฮ้ย เป็นไอเทมชิ้นสีทองนะครับ ไอเทมชิ้นสีทองชิ้นหน้ามันเป็นของแร โอ้จะตาย โอ้เราโดนนัดเดียวตายแน่เลยชิ้นนั้นนะ โอ้โห เห็นได้ไงเนี่ย เดี๋ยวคอยสักเกมแล้วกันแก้มือ ขอสักที่3ไม่ได้เลยที่3โอ้โห จะเสือเวนเดี๋ยวเจอกันเกมหน้าคงไม่เจอแล้วแหละ <laughs> เขายังไม่จบ เห็นนะครับผมว่า ถ้าเราเจอเวลเยอะกว่านะเราจะเสียเปรียบมากเลยเกมนี้มันเสียเปรียบตรงอย่างเดียว อย่างอื่นถือว่าโอเค เฮ้ยตัวนี้ยังไม่เคยเจอ ตัวนี้ ไม่มี skin เนี่ยไหมหมาเขามี skin นะ skin นักดับเพลิง เรียบร้อย โอเค หายตัวหายตัว โดนแน่เจ้าหมาน้อย เขาไปไหนแล้วนะ เขาอยู่นู่น เราไปหาของดีกว่า ตอนนี้ผมก็มีชิ้นส่วนพวกอัปเกรดตัวละครนะแต่ไม่มีเงินหายากมากเลยเกมนี้ เรียบร้อย โอเค โอเคละ มีธนูทอง ลืมตลอดเลยนึกว่าเป็นตัวหมาป่ากด skill แล้วฟุ้ง <laughs> อันนี้มันหายตัว เฮ้ยมีตัวมา ว่าเขาดักเขาดัก โอเค ถ้ามันกดยกเลิกไม่ได้อะ เอ้ยไม่ โอ้โหอย่างแรงอ่ะ กลายเป็นกล่องแล้ว มีเสียง แล้วเสียงเราตกใจหมดนึกว่าเสียงใครเดิน เฮ้ย โอเคอยู่ ปืนเงิน ธนูทอง เรือหอกนะครับ แต่เราไม่มียาเหลือเลย เลือดก็ไม่เต็มด้วย โอ้เวล9ไปดีกว่า นี่จะเอาสักหน่อย เนี่ย เขาไม่เห็นเมื่อกี้เขาก็กระโดดทุบเรา มันดีตรงที่เหมือน skill ติดตัวมันมี damage อะมันก็เลย combo ได้ตายง่าย แล้วตัวมันถึกด้วยนะ ตัวเรามันหายตัวมันก็ดีนะ แต่ มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่ชอบตรงที่มันเอาลิ้นไปหาของได้เนี่ยนะ เฮ้ยเมื่อกี้มันตายวง โอ้ เดี๋ยวเราจะฆ่าเขา อยู่ไหนใช่ไหม โอ้เราจะตายก่อนเขาอีก โอ้โห4ตัว โอ้มันมีเลเวล9ด้วย โอ้โห โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะก็เล่นให้ดูแบบ เล็กๆน้อยๆ พอเวลยิ่งสูงๆนะตัวมันจะยิ่งถึก มันทำให้ได้เปรียบมากเมื่อกี้เราแค่เวล7หรือเวล6นี่เขาเวล9เวล8นะมัน damage มันแรงมาก เราจะสู้ยากมาก เดี๋ยวเราดูจนจบเลยแล้วกันเขาเหลือ2ตัวแล้ว ดูดิพี่หมีโอ้โห กำลังจะพูดเลยพี่หมีกับกอริลลาใครจะชนะ โดนกอริลลาทุบไปเรียบร้อย โอเคสำหรับเกม zooba จบไปเท่านี้แล้วกันนะครับ ไม่ได้ที่1เลยได้ที่5มากสุดเลยตอนนี้ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ